มันนั่น มัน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 บ่เต็มดอกแต่ว่ามันแน่งอันนั้นแบตมันสิหมด
อ๋อ
แบตแบตมันสิหมดก็เลยมันก็เลยได้อยู่ประมาณนี้ นี่ล่ะอุ้ย พอดีมื้อนี้
เป็นผู้บอกมาแวะครับพี่น้องครับผู้ว่ามาแวะเอาของดีไปติดรถก่อน
มื้อนี้มันมัน มันมันไอ้ ต้องต้องไปเอาไว้ให้มาเสียบบ่ฮึ เสียบแล้วก็
อาจารย์ เชื่อมต่อคลิปเป็นยืนบ่บัดนี้กับอันท้ายไป
ต่อต่อต่อได้
ต่อเป็นยืนบ่ใช้โปรแกรมยัง
เออ ใส่โปรแกรมบักอันนั้นมาเฮ็ดบัก
เออวางต่อเป็นกันโอเคเลย
เออมัน
ต่อเป็นแล้วก็อัปโหลด
นั่นแหละมันมัน
แล้วก็โพสต์ลงเลยดึกบ่ได้คนเบิ่งคือเก่ามื้ออื่น
เออ คือ ปู่เพิ่นแต่งไว้ให้ แต่งไว้ให้เรียบร้อยหมดเลยเพราะว่าของของพวกนี้มันเป็นของ ของที่อาจารย์สนชัยได้มาบ่แม่นบ่แม่นนั่นเหรียญนี้มันหายากเหรียญที่ไอ้ เหรียญที่เขาเรียกว่า องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเพิ่นถือกล้องถ่ายรูปบัดนี้มันก็เลยเหมาะกับอันเฮาที่ต้องการ อ่าทำการค้าการขายใส่กล้องเป็นตัวสื่อให้เฮาได้เฮ็ด อ่าทำชื่อเสียงโด่งดังให้กับตัวเองทำชื่อเสียงโด่งดังให้กับองค์กร ปู่เพิ่นมีเหรียญเดียวนี่มีได้มาให้ อันนี้ก็เลยก็เลยมอบให้ อันนี้คือหนึ่งล่ะ อันนี้คือกันอันนี้นี่สิสิเป็น สิเป็นไอ้ไอ้ ปู่นาง คือ คืออันนี้นี่ อันนี้นี่คืออยากให้ไปรอได้รอเราใส่หน้ารถอย่างเดียว
ครับ
อันนี้อันนี้ของปู่ไปไปไปให้ไปเอานี่มีองค์เดียวเด่นขึ้นมาเนี่ย
อื ม
มีองค์เดียวเลยนี่ อันนี้ก็คืออยากให้ไปรอรอกรอบแบบได้แล้วแต่สีทองแต่ให้เอาใส่หน้ารถ
ครับ
อันนี้ก็คือของของปู่ฤาษีเหรียญพ่อแก่ก็ติดตัวติดติดใบหน้ารถเลยอันนี้ คือพวกสิ่งนี้ให้ให้ติดใบหน้ารถอย่างเดียว
อืม
พวกนี้ตัวนี้ก็คือ
แต่อันนี้เป็นไส้กรอบ
ใส่กรอบแล้วก็เสียวห้อยไว้หน้ารถเลยกะแล้วแต่ตัวนี้มันบ่มีล่ะ ตัวนี้มันไม่จะไม่มีนะสีทอง แล้วก็อันนี้ อันเบิ่งในมันยัง
ปู่ผู้ชงบ่ ครับปู่ผู้ชง
คืออมตะพันล้าน
อนันตนาคราชให้โชค
เออ อันนี้ก็คือของ
อมตะเศรษฐีรวยพันล้าน
ของของเขาทำในวังมันไม่มีออกมาแต่เขาทำให้ตั้งแต่เฉพาะให้มาสองเหรียญ อันนี้เหรียญหนึ่งก็เลยอันนี้เป็นก็เลย เฮ็ดเป็นทั้งหน้า ทั้งหลังสิเป็น ของนั่น มันมีแค่นี้ก็เลยเอาให้ให้ไป ให้ ให้ไปครอบครองสิเป็นอมตะ ร้อยล้านพันล้านก็แล้วแต่ นี่ก็คือของของพวกนี้ก็อันนี้ตัวนี้ก็คือให้ไปไปรอในเพราะว่าเฮา
สาธุ
เฮาหากินนำมันนั่นการจับภาพถ่ายกล้องนี่ของ องค์พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเด้นี่
อืม
อันนี้ไปทำตั้งแต่สมัยก่อนนี่ไปงานตั้งแต่ อ่า สนามหลวงเพิ่นให้เปิดให้แสดงกันหาท่านว่านไหม
ครับ
นี่เพิ่นก็เลยมอบให้เป็น พวกนักนั่นก็เลยเอา เอาไป เอาไปเก็บเอาไป
อืม
เป็น
ถ่ายรูปถ่ายกล้องว่าติยูทูบเบอร์ว่าติ
เออถ่ายกล้อง แมนยูทูบเบอร์อันนี้
อืม
ปู่ก็เลยมอบให้ว่าให้เอาให้เอาไปนี่ก็คือหมายถึงว่ามือนี้มันเป็นมือมือนี้มือดีเพิ่นก็เลย
ก็มืองามแล้วเห็นว่าเพิ่นเอามาฟังอยู่ว่า
มือนี้ เออ
ปกติคือบ่เซอร์ไพรส์วันที่ยี่สิบเก้า
อืม
คือว่าอัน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 เอารถไปวันที่ยี่สิบเก้าเพิ่นว่ามื้อนี้มันเป็นมื้องามบ่เลิกมื้อเลิกงาม
นั่นล่ะ อืม มือมือมือเลิกงามยามดีตัว
มหาสิทธิโชควันที่
สาธุสาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนา
เอามาเอาผู้ ทำบุญนำปู่
อืม
นังขอรัตนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
แล้วแต่ อืม
อัญเชิญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าบรมครูพระครูทุกๆพระองค์มื้อนี้
หือ ได้ไม่เป็นไร คือบอกเป็นแบ่งพัน
ลูกหลานได้แวะมาขอขอพรขอบารมี
มันไปเร็วอ่ะ
อืม
เอาเอามา
ลูกหลานได้มารับเอาสิ่งดีๆไปค้ำ
แบ่ง
เอายอดไป
ไปคูนไปหนุนไปนำดวงชะตาวาสนาชีวิตของลูกของหลานได้นำพา สร้างองค์กรความเจริญองค์กรให้มี
อืม อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้พ่อได้พูดได้หนุนได้นำให้งอกให้เงยให้งามตามกาลเวลามื้อนี้
เปลี่ยนใบใหม่
ก็ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
ไว้ลูกหลานทำบุญนำเอง
จงเสด็จลงมาประทับ สู่องค์ท่านขอองค์ท่านจงศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิศักดาเดชานุภาพสามารถดลบันดาลให้กับลูกหลานผู้ไปขอบไปคล้อง
ปังปังปัง
ตามคำ เพิ่นบอกว่าอภิมหาเศรษฐีก็ขอให้เป็นคือคำที่ เพิ่นได้ เว้าไว้ก็ขอให้สิ่งนี้จงไปบังเกิดอยู่กับลูกกับหลานบริวารของข้าพเจ้าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ให้ปกปักรักษาคุ้มครององค์กรปกปักรักษาตัวตนกายสังขารลูกหลานข้าพเจ้าเดินทางไปไสไกลๆก็ขอให้ตลอดปลอดภัยนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสาธุ
สาธุ อาจารย์
รถเรา
ทำบุญ
มื้ออื่นมื้ออื่นได้มาก็สิไปตัว
บ่
มื้ออื่นเพิ่นมาเพิ่นว่า
มื้ออื่นเราก็ไปลำ
คงจะ
อืม แล้วเสริม นะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นมื้อดีเนาะมาแวะกับผู้เพิ่นก็ให้ของไปจังค่อยไปเข้าไปหาพาหาเจ้าเพิ่นอีก
สาธุ
มื้อนี้ก็มารับเอาอ่ะรับเอา สาธุสาธุก็เรียบร้อย
ปังปังปังได้ของดีแล้ว
อืม
จะอดพันไม่
ก็จังค่อยไปเฮ็ด
ครับ
ขึ้นรถคัน คันโก้คันงาม ก็ให้เป็นของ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 ดีรักษาไปเป็นของของฝากของขวัญวันเกิดอันไหน
อันนั้นนะ อันนั้นที่บอก อันที่บอกว่าให้ไปใส่
อันนั้นดี
องค์ใดก่อนสององค์นั่นแหละ
ไปยังค่อยบ่เอาไปตั้งแต่มื้อนั้น
ที่บอก มื้อนั้นสร้างบ่ได้ได้เอ้ยผู้ใดก็พี่พบบอกแล้วบ่ขึ้นให้หนูก็ถามหาอยู่ว่าเอาลงไว้ใส่
นั่นดีผู้ใดไอ้ไอ้หลานมันเอาไปองค์หนึ่งเอาขึ้นไปนำรถนั่นเอาองค์นั้นไปก่อนนั่น
เอาขึ้นเลย เอาไปก่อนเนาะหรือว่าสิมารอพร้อมกันอีกองค์หนึงเนาะ
อืม บ่บ่ไปเอาไปไปก่อนเลยเอาไป
บ่ยกไป
อืมเอาไปก่อนเลย
นี่บ่ปูนี่บ่
อืม
เอาลงมาจะไปไว้ไส
ไม่ที่เดี๋ยวไปหาอันนั้นไว้ไง
อาจารย์ต้องเอาไว้เพิ่นเอาเพิ่นไปไว้ไส
ตรงน้ำนะหรือว่าเขารอ
เอาเอาเอาเป็นอ่างน้ำไหม
เขารออ่างน้ำเนาะ
หรือรออ่างน้ำมาก่อน
เออรอก็ได้
เพราะว่าสิได้รออีกองค์หนึ่ง
เออเออ แม่นแม่น
เออรอก่อนก็ได้เอาล่ะเอา
โอ้บ่ได้ขับรถโดนปวดหลังไอ้ตัวเทียนนี่จะเขาขับ
มาแล้วนะครับมาฮอดมาถึงแล้ว
ครับ
เวลาการเดินทางก็ใช้เวลาการเดินทางเนาะพากันกินข้าวกินน้ำมายังล่ะนะ
เรียบร้อยไปแล้วอาจารย์
เดึกดื่น
ยังไงจะถึงยานอาจารย์หาโดนอาจารย์รับก่อนที่พ่อสมั
ก็รอล่ะเห็นไลฟ์สดอยู่ก็เบิ่งไลฟ์สดอยู่
เรียนเชิญพี่น้องน้ำเด้อวันที่ยี่สิบเก้าครับ
เออ วันที่ยี่สิบเก้าเป็นงานวันเกิด
คือว่าเรียนเชิญผ่าน
เออ
สื่อโซเชียลช่องอาจารย์สนใจสมบูรณ์นี่แหละช่อง
เออ ช่องตามห้อยอารยธรรม
ตามห้อยอารยธรรมนี่แหละครับวันที่ยี่สิบเก้านี่เด้อครับเด้อ
อืม เออเออเออ
ครับพอกันอยู่บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยครับ
โอเคครับ
พอกันครับศิลปินมาหลายครับพี่เพชรสหรัฐแน่
ไป เออ
เอ่อศิลปินจากสปปลาวจิมมี่ศิริพลจอมมันเพ่งหลงหักเมียเขา
อืมนะ
หลายคนมากกิลพันธ์จักรพันธ์ลำเพิ่น
อืม
หงฟ้าหงสา
เออ
โอ้หลายคนอาจารย์หลายคน
เอาไปไปไปคำไปคูนไปไปบัดที่นี่
มันไม่มันไม่ใช่ไฟสูงหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่แต่ว่า
เอา
มันไม่ใช่ไฟสูงนะโอเค
ถ่ายด้วย เอออันนี้
เออ
ขอบคุณค่ะ
ยัง
เออไปไปสาธุสาธุ
อันนี้จะให้อาจารย์พูด
ไปโศกไปหมานไป
ปังปัง
นั่นเด้มีเงินแต่ทองกองอยู่หน้ารถนี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย
เนาะ
เงินเงินเงินทองขนเงินขนทองเข้ารถตามสูตรโบราณของปู่เพิ่นบอกว่าให้ขนเงินขนทองเข้าเข้าบ้านเข้าซองพูดนะฮะเงิน
ก่อนไงเดี๋ยวจะไปหาหมองไฟ
ต้องหาหมองนี้
ทองกองอยู่หั่น
เพราะอยากรู้ว่าไอ้ไฟสูงหม้องใด
ครับ
เอาไปโชคดีโชคดีอ่า